สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนรวมสองทรงผม ในตัวละครเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราใส่ชุดนินจา นี่ตัวนี้ เราก็ไปจับมือคนนี้ค่ะ เอาร่างโคลนออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุยกับผู้หญิงคนนี้ได้ อุ้ย เอาร่างโคลนผู้ชายออกไปค่ะ นี่ เราก็จะได้สองตัวละครแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ผู้หญิงตัวจริง เปลี่ยนเป็นชุดแต่งงานค่ะ ชุดแต่งงานจะเป็นชุดนี้เลยนะ เสร็จแล้วเดินออกมา แล้วก็พูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ อุ้มได้เลย เราก็จะอุ้มผู้หญิงคนนี้ต่อนะคะ นี่ มันก็จะกลายเป็นท่าทีโพสแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปแต่งตัวกัน อุ้ย บัก ตอนนี้เราจมดินแล้วนะคะเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นทรงผมทรงนี้ค่ะ นี่ อีกตัวหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นตามนะคะ ให้เราเลือกเสื้อผ้าที่ต้องการค่ะ นี่เราจะเลือกไอเป็นอันนี้นะคะ Little นี่พอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ หัวอีกตัวละครหนึ่งก็จะมาอยู่กับเราค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสีผมมันไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีผมให้มันเป็นสีเดียวกัน นี่สีนี้ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ทรงผมสองทรงผม รวมกันแล้วค่ะ อันนี้มันจะอยู่แบบถาวรเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเสื้ออะไรเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนมันทรงผมมันก็จะอยู่แบบถาวรเลยนะคะ นี่ จะเปลี่ยนเป็นชุดไหนก็อยู่แบบถาวรเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย